โมโปสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันกับกิ๊กนะคะ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆเลย แล้วก็ทำง่ายๆมากๆนะคะ บอกเลยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีแค่หนึ่งอย่างนะคะเลือกเลยอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหม้อทอดจากแบรนด์ minimex นะคะ หรือว่าเตาอบจากแบรนด์ minimex เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูพายช็อกโกแลตค่ะ วัตถุดิบนะคะน้อยมากๆเลยค่ะ อันดับแรกก็คือพายสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตใช้แบบใดก็ได้ วันนี้พี่กิ๊กจะใช้เป็นช็อกโกแลตแท่งนะคะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นนมสดก็ได้ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งไว้โรยหน้าแค่นี้เท่านั้นเองค่ะ
เชิญหมายเลข
แล้วก็วิธีการทำง่ายมากค่ะนำพายมาวางนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตแท่งนะคะ มาวางแบบนี้เลย วางคู่กันก็ได้ เลือกรูปทรงแบบไหนก็ได้นะคะ ที่เราชอบนะคะ แล้วเราก็หมุนนะคะพายแบบนี้เลยนะคะ ให้เขาเป็นวงกลมม้วนๆแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าในหม้อทอดแล้วก็เตาอบกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหม้อทอดนะคะของ minimex นะคะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ 200 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ทำเมนูได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายไก่ปลารวมไปถึงขนมต่างๆ ก็สามารถทำได้และที่สำคัญนะคะ ดีไซน์ของหม้อตัวนี้จะดีตรงที่ว่าเป็นแบบทรงแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็มองเห็นอาหารที่ทำกันอยู่ข้างในว่าสุกไปเนื้ออาหารเป็นแบบไหนแล้วนะคะ
เชิญหมายเลข 1009 ที่ช่อง 5
และที่สำคัญนะคะ เวลาที่ทำงานไปเขาก็จะมีแสงไฟนะคะ ขึ้นมาเพื่ออบขนมนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นพายที่ม้วนเสร็จไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะนำไปเข้าอีกหนึ่ง เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็คือเตาอบนะคะ จากแบรนด์ minimex อีกเช่นกันนะคะ บอกเลยว่าทำได้เหมือนกันเลยกับหม้อทอดด้วยอุณหภูมิประมาณ 200 องศานะคะสักประมาณ 15 นาที เราก็จะได้พายแสนอร่อยไว้ทานกันแล้วค่ะ เราอบเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูพายช็อกโกแลตของเรานะคะหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าทำง่ายแล้วก็ใช้วัตถุดิบน้อยมากๆ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าก็น้อยมากๆเช่นเดียวกันค่ะก็แค่หม้อทอดหรือว่าเตาอบก็ได้ค่ะ วันนี้กิ๊กแนะนำเป็นหม้อทอดจากแบรนด์ minimex นะคะแล้วก็เตาอบจากแบรนด์ minimex นั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกซื้อได้ที่โฮมโปรทุกสาขาหรือว่ามาหาน้องกิ๊กก็ได้ที่ Small Lover รามอินทรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ